โอเคครับปรบมือดังๆให้กับสมิงดำลูกสวนหน่อยครับ โอ้โห วันนี้นี่ถือว่าเป็นไฟต์บู๊สะบั้นหันแหลก แล้วก็เอาชนะเสกสรรได้อย่างมันไฟแลบจริงๆ ต้องถามนิดนึงก่อน ตอนประกบมาเจอคนนี้ รู้สึกไง
ก็ในความในใจก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเป็นมวยสไตล์เดียวกันด้วยครับ เพราะว่าอยากเจอแบบมันๆอยู่แล้วครับ จะได้แบบเผื่อได้โบนัสคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแสดงก็หวังโบนัสอยู่ว่างั้นเถอะ
อ่า ใช่ครับ
อ่านั่นน่ะสิ การเตรียมพร้อมไฟต์นี้เป็นไง
ก็เตรียมพร้อมมาดีครับ ดีกว่าทุก ดีกว่าทุกรอบครับ เพราะว่าทุกรอบผมจะมาจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับ
อ่าฮะ
อ่า แต่รอบนี้คุมมาดีครับ มาลดแค่นิดๆหน่อยๆ ไม่ลดเยอะ
ไฟต์นี้นี่ซ้อมหนักๆแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ระยะระยะเวลา
เดือนเดือนกว่าได้เลยครับ เพราะว่าจะได้ต่อยเมื่อวันที่เก้าที่สองอาทิตย์ที่แล้วครับแต่พอรายการมาเลื่อนก็ซ้อมต่อมาอีกสองอาทิตย์ครับ
อ่าฮะ
ซ้อมต่อมาเลย
ก็ร่างกายก็โอเคก็
ใช่ครับ ร่างกายก็โอเคเลยครับใช่ครับ
แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเลย นะครับเป้งมายกแรกใส่เลย
ใช่ครับ
เหมือนมันอัดอั้นอะไรขึ้นมาหรือเปล่า
ก็ตั้งแต่ ก็ทำคอนเทนต์ไปด้วยแบบที่แบบถ่ายให้วันแบบนี้ครับ แบบเราขึ้นมาจะใส่ตั้งแต่ยกแรกเลย แล้วก็ใส่กันจริงๆครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ก่อนก่อนหน้าการชกเนี่ยมีท้าทายอะไรกันบ้างไหม
ไม่ครับ ส่วนใหญ่จะขิงกันแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งครับ อารมณ์ประมาณแบบ เดี๋ยวพี่มาใส่กับผมเลยนะ แล้วเดี๋ยวต่อยเสร็จผมขอจุ๊บพี่ทีนึงนะ แบบเราเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก เราไม่ตึงใส่กันครับ อารมณ์ประมาณนั้นครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ผ่านยกแรกไป
ครับ
เป็นไงบ้างฮะ
มันครับ ไฟต์นี้มัน มันมากครับ เป็นไฟต์ที่มันนะ พอมันโดนอ่ะ อาจจะเจ็บนิดนึง แต่พอเรามันสนุกผมไม่รู้สึกว่าผมเจ็บเลยครับ ผมก็ใส่กับเขาเลย
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ยิ่งชกยิ่งมั่นใจ
ยิ่งชกยิ่งมันนะพี่ ยิ่งชกยิ่งสนุกครับผม ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สนุก สนุกมากครับ
อือหือนะเห็นในช่วงของยกที่สองเนี่ยหลังจากที่ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยความมั่นใจมากขึ้นไหม
ก็มั่นใจมากขึ้นครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมอาวุธไวกว่าพี่เขาด้วย
อืม
แล้วก็มีความมั่นใจว่าเรา เราชนะอยู่ครับ แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ถอยครับ เพราะว่าไฟท์ที่แล้วผมมาเนี่ย คนจำผมว่าผมถอยให้ฮวนฟิลิเป้ ผมถอย
อืม
หนีแบบอย่างนั้นครับ แต่ไฟท์นี้ผมมาแบบขอกู้ศรัทธาผมคืน ผมตั้งใจเดิน ผมไม่ ไม่ถอยครับ แบบพร้อมชนนะครับ
นะ
ชน ชนเลย
พร้อมชนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็แลกหมัดกันอย่างสนุกดูเดือดหน้าตาริ้วรอยเป็นไงฮะมีฮะถอดแว่นนิดนึง
ใช่ครับ ไม่มีครับ เหมือนเดิมเลยครับผม
ยังหล่อเหมือนเดิมนะนะฮะยกที่สามได้คุยอะไรกับเขาบ้างตอนที่เออตอนที่จะมาลุยกันเนี่ย
ก็ ก็ขอเขาบอกว่าจุ๊บก่อนไหม จุ๊บกันก่อนไหม อ่า ผมก็จุ๊บเขาก่อน เพราะว่าเขาเสนอมาแล้วก็สนองไป แล้วพอแลกกันไปแลกกันไป ปลายยกเขาบอกว่ามันเหลือปลายยกสุดท้ายแล้วครับ แลกกันไหม อ่า ผมก็แลกเลย บวกหัวเข้าไปชนกันเลยครับ ใช่ครับ ทั้งหมัดทั้งศอกอะไรแลกกันเลยครับ
โอ้โหก็คือว่าไม่ไม่เขาก็เราคือแบบ
ใช่ครับเอากันตรงนั้นแหละครับผม
เออคือก็น็อกก็น็อกเลย
ใช่ครับ แต่ว่าที่คิดไว้ในใจคือน็อกพี่เขายากอยู่แล้วครับ
อือหือ
ใช่ครับ แล้วก็พี่เขาก็น็อกผมยากเหมือนกันครับ
ชกครบสามยกตอนนั้นมั่นใจแน่นอนว่าชนะแน่นอน
ครับ ใช่ครับ มั่นใจครับ เพราะว่าทางพี่เลี้ยงก็บอกว่าชกดีนะวันนี้ชกดีไม่โดนด่าครับ ปกติก็นิดนึงครับ
เออแต่เสียดายที่รู้ว่าแหมมันไม่ได้โบนัสทั้งคู่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ ไป ไปผ่อนยก ไปผ่อน ไปผ่อนปลายยกสามครับ แล้วก็มาแลกกันอีกทีนึงแต่ว่ามันไม่พอครับ
อ่าฮะ หมดสามยกหมดไหมหมดแรงไหม
มันก็มี มี มี มีแผ่วนิดหน่อยครับ แบบหายใจไม่ทั่วท้องนิดนึงครับ แต่ว่าคิดได้ครับ เพราะว่าซ้อมมาดีครับไฟล์นี้
บาดเจ็บอะไรไหมฮะ
มีมือนิดหน่อยครับ แผลเก่าด้วยอะไรด้วยครับ แต่ว่าไม่เป็นไรมากครับ
อือหือ
ครับผม
พอใจการชกของตัวเองไหมครับไฟนี้
ไฟล์นี้พอใจครับ แบบผมโล่งนะครับ เพราะว่าด้วยแบบไฟล์ที่แล้ว จะชนะก็ไปผ่อนปลาย ทำให้รู้สึกว่าถ้าเรายังต่อยอย่างนี้อยู่วันไม่ให้โอกาสเราแน่ เราขึ้นมาขนาดนี้แล้วเรา เราต้องไปให้มากกว่าเดิม ถ้าจะให้วันดันขึ้นเราต้องต่อยให้ดีกว่าเดิมครับ จะต่อยเหมือนเดิมก็จะหมดโอกาสครับ
นี่แสดงว่ามองไกลถึงการเซ็นสัญญาวันใหญ่เลย
ใช่ครับ ตั้งแต่เข้ามาในกรุงเทพก็คือสัญญาวันใหญ่ครับ ที่ผมอยากจะไปที่สุดก็คือสังเวียนวันแชมเปี้ยนชิพครับ ขอแค่สักครั้ง สักครั้ง สักครั้งหนึ่งครับ ได้ ได้ขึ้นไป จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับผม
อือหือก่อนหน้าการชกถามนิดหนึ่งทางอับบาสเอ่ยทางบางหมัดเองได้บอกอะไรกับเราบ้าง
ต่อยตามที่ซ้อมครับ ไม่ต้องกดดันนะลูกนะ ต่อยไปนะ ต่อยตามสไตล์ตัวเองนะ ต่อยให้อยู่ในเกมของตัวเองนะ ไม่ต้องไปกดดัน ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ต่อยไปเลย ตามสไตล์ ฟังพี่เลี้ยง ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับ ก็ผมก็ทำได้ครับวันนี้ ไม่กดดัน
อืม
ไม่ตกใจ ใช่ครับ
ครับผมแฟนคลับเราลุ้นอยู่เยอะมากคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
<coughs> ก็วันนี้นะครับผมก็ทำ ทำได้นะครับ แต่อาจจะยังไม่ดีพอนะครับ แต่ว่าจะทำให้มันออกมาดีกว่าเดิมครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามผมนะครับ สมิงดำลูกสวนครับ หรือว่านินจาเต่านะครับ ก็อยากให้จำกันไปนานๆนะครับ ผมก็จะแสดงความน่ารัก แสดงความโหด โหดมันฮาเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ตราบใดที่ยังมีโอกาสชกในรายการวันนะครับ
ครับผมนะฮะ นะโอเคฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เยี่ยมเลย ยอดยอด